วิ่ง
Do you use mascara? If it's my day off, I don't really use like mascara or anything because I'm so lazy to clean it. เป็นคนที่ขี้เกียจมากเลยค่ะตอนนี้ ขี้เกียจทุกอย่างเลย <laughs> ทานข้าวยังคะ ทานแล้วค่ะ จะทานอีก แล้วก็จะไปหาขนมกินด้วย วันนี้อยากกินขนม พรุ่งนี้ไปไหนคะพี่คิม พรุ่งนี้นัดเอ่อผ้าม่าน
ไปดูม่าน
ประชุมเรื่องผ้าม่านที่บ้านใหม่นะคะ แล้วก็จะ
Fitting จ้ะ
เอ่อ fitting ก็มี fitting นะคะ แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อ
หมดแล้วจ้ะ
มีถ่ายรูปนิดหน่อย เสร็จปึ้ง สั่งคุกกี้แม่มิวไปแล้วจ้ารอกินแล้วค่ะ โอ้โห
โอ้ยขอบคุณครับโหไปช่วยมา
ไปช่วยมาเป็นไงบ้างคะ
ออเดอร์แบบเข้าแบบบึ๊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 บ
เอ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อ รีบไปสั่งกันนะคะเดี๋ยวของหมดนะคะ
ก็แบบ ใช่เมื่อวานก็ทำทั้งวันเลยอะเวลาผ่านไปแบบเฮ้ยสี่โมงแล้วอย่างเงี้ย
สนุกใช่ไหม
สนุกดีเพลิน
แล้วไหนคุกกี้เขาอะยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อลืมไว้ในรถ
นั่น
ที่คอนโด ลืม
คุกกี้มะพร้าวคือของโปรดของเค็มเลย ตอนแรกแม่จะไม่ทำใช่ไหม
ใช่
แต่บีก็ทำให้กิน ขอบคุณนะคะ
ใช่
การไฟฟ้าเข้ายังคะบ้านใหม่
เข้าแล้วเข้าแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงเข้าแล้วครับแต่ว่าแค่แบบ เป็นเอ่อผิดพลาดทาง เทคนิคของเอ่อการก่อสร้างนิดหน่อย ไม่ผิดพลาดหรอกแค่แบบ มันผิด
ตอนนี้ต้องรีบระดม
ผิดแผนไปหน่อย
ระดม เหรอ บียังไม่ได้เล่าให้เขาฟังเลย
อะไรอ่ะ อ๋อไม่ก็ไม่มันนั่นอย่างนั้นแหละที่มันช้าเพราะว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่าง
เรื่องล่าสุด อ๋อโอเค หน้าที่ของเขาก็คือการแบบคุยเจรจากับแบบว่า เออพี่ๆที่ทำบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเราก็จะเป็นฝ่ายแบบ เลือกว่า อะไรเข้าอะไรไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคนเป็นฝ่ายตกแต่ง เนาะ เพราะว่า
ไม่กล้าให้เขาตกแต่งไง
ไม่เขาให้บีบีแต่งหนึ่งห้องไง
ทั้งหมดมีกี่ห้อง
ทั้งหมดมีประมาณแบบ
ให้เขาแต่งตั้งหนึ่งห้อง
ให้แต่งหนึ่งห้องแน่
โอเค
อืม
ห้องเขาสวยสุดเดี๋ยวรอดูครับ
อืมเดี๋ยวรอดูนะคะ
ม่านสีฟ้า เออ
กรี๊ดเลยนะม่านสีฟ้ามาเนี่ยกรี๊ดเลยนะ ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้า มันสีฟ้าได้แหละแต่ไม่เข้ากับบ้านเรา
เป็นคนที่ไม่ชอบแบบ คือคิดว่าการแบบ neutral ดีที่สุด
ครับ
คิมมี่แต่งกี่ห้องคะแต่งทั้งบ้านเลยค่ะ แต่ก็มีการช่วยๆกันนั่นแหละก็จะมีให้เลือกให้พี่หมากเลือกแบบ option นี้หรือ option นี้อะไรอย่างเงี้ย
พอเลือกปุ๊บอืมแต่เขาว่า ถามเพื่องั้น
ก็
อืมแต่อืม ถามทำไม
เออพูดไม่ออกเลยเว้ย โอเคถึงห้างแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บีเราควรจอดมันต้องจอดชั้นนี้ป่ะ
ชั้นนี้แหละใช่
อ๋อโอเค
บ้านมีกี่ห้องคะเดี๋ยวจะมาบอกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะเดี๋ยวจะรีวิว ให้ดูทุกห้องเลย
หรอ
ฮะ ก็ ก็คิดว่า
ได้ได้ได้
เกือบทุกห้องมีมีห้องนอนสี่ห้อง
ใช่
แล้วก็มี ห้องรองเท้าห้องเก็บของ อืม มีห้องเด็กๆด้วย ห้องเด็กๆนี่คือหมานะคะ <laughs> มีห้องหมา เพราะนี่เตรียมตัวอยากจะ มีน้องหมาตัวใหม่แล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
จะเอาไปด้วยทุกที่เลย
อืมจะได้ไม่เชิดเหมือนพี่เมอร์
พี่เมอร์ไม่เข้าสังคมเลย
พี่เมอร์คือเราแบบ เราไม่มีเวลาอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่เขากำลังเติบโตอ่ะเราทำงานกันแบบ ไถหน้า
ใช่
เขาก็เลยแบบติดบ้าน
จะมีที่ให้เราไหมเนี่ยบี
มีสิต้องมีสิ โอเคไปแล้วนะคะ
ไม่
บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆในวันรถติดนะคะ Happy Sunday Love you.
สู้ๆในวัน
Bye bye.
บ๊ายบายครับ